เอกกี้ ซียู สวัสดีครับโอ้มาเดี๋ยวเอาออกก่อน เอาดึงมา หลังจากนี้ก็จะเป็นงานปูนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งานปูนผสมปูน เอาเครื่องมือลงจากรถก่อนครับ เฮ้ย ได้บ่สองคน ได้บ่
จะกูใต้ขึ้นใต้เลย
ใส่มาเลย ใส่ขาดใส่ขาด
โอ้กระสอบขาดพี่น้อง
เอาเว้ย
โอ้เหยียบตีนโอ้ ย เหยียบตีนก่อนพี่น้อง
เออ
โอ้ยพี่น้องเลยขออภัยถ่ายเท้าดูดีนะนี่โอ้ย
ไฟเล็กพอดี
คืออะไรคืออะไรคืออะไรโอ้ยตรงนี้นึง
เออไปบ่เป็นอย่างดีนะมีรองเท้าหัวโตหุ้มโอ้ยตายเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าเหยียบอีก
กลับก่อน
ยังยาก
ขอแบกเสียมเข้าไปลูกพี่ เอาเข้าไปบทสังกะสีเขานี่
ได้นะ
ตายพี่น้อง
ทีหลังบ่
โดนเขาแล้ว
ไป
เหยียบพอดี
งานปูน มีพลาดนิดหน่อยนะครับห้องโอ้ยเลยพี่น้องเอ้ย ก็นี่นะจะ ทำการผสมปูนเลยนะครับโดยบ่าวไดโซ่บอกว่าอยากผสมคนเดียวห้ามใครยุ่งเพิ่นว่า
วาย
โอ้พูดได้เมื่อกี้นี่
ว่าไป
<laughs> อย่ามายุ่งนะจะผสมคนเดียวเพิ่นว่าขอโชว์เพิ่นว่า
หินไม่มีหินเนาะ
บ่าวไดโซ่เราก็
หินไม่มีบ่
ขยันขันแข็งนะครับ
ได้หินนี่ เราเอานิดหน่อยก็พอหินน่ะได้อยู่ นี่เอาหินอันนี้
นี่บ่ หินนี่เลยเนาะ
หินนี่ก็ได้ หินเนี่ยสวยอยู่นี่
นี่เด้ ได้คือเก่านี่
ได้
ได้คือกันนี่ก็ได้นี่กอดไว้เลยนี่กองไว้เลยนี่
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
นี่ กองหินไว้เลยพี่น้องขอ หินน้ำบานเพื่อนนี่ละ ได้คือเก่า
ฮะ ลุย ผสมเลยเต็มกระบะนี่พอดีเลย
เจออะไรก็ใช้งานได้หมดครับทีมงานสีท้ายนี่ ขยับออกไป นะ ก็จะผสมปูนแล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะจบมาจบมาจบมา
ครับ
จบมา จกจก
เอาบักจกไว้ทำไมเรียกแบบนั้นล่ะ พูดภาษาไทยได้ไหม
จอบ
โอ้ยที่เก่าหันละ
มันจอบสิ
ไปออก
ใส่เบิร์ดนี่เลยบอกพี่
โอ้
โอ้บ่าวไทโซ่เราก็ ตบปากรับคำว่าอย่ามายุ่งเนาะ จะผสมคนเดียวผมว่า ก็จะดูนะฮะ ก็จะปล่อยให้ทำไปฮือฮาไป โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไงกุ๊บ สวย สวยพี่สวย
นะ ใจไหม
ต่อไปก็ทราย น้ำบ่
เดี๋ยว
ทรายไว้บ่ลุงนี้
นี่ไว้
เอา ใส่เบอร์เลยบ่
เอาเลย เยอะแยะทำไม
เอา เต็มกระบะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอา ก้อยก้อยก้อย โอ้
บอกมันโชคคนทำขึ้นหลาย
เอาก้อยเอาหวดนี่ มันหลายหลายเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวถึงน้ำมันก็จะอันลงแล้วล่ะ นะ ทีนี้ก็นะฮะขั้นตอนนี้ก็เตรียมก้อยปูนโอ้ยไฟกระเด็นพี่น้อง โอ้ ช่างพงก็ถูเหล็กข้างในนะครับ โอ้ยงานก็ขยันขันแข็งกันครับทางนู้นก็เคลียร์ทางนี้ก็ผสม โอเคเดี๋ยวผมหาน้ำให้ก่อนเนาะ มีสายยาง โอ้โชคดีครับมีสายยางพี่น้อง มีสายยางน้ำ นะฮะเตรียมสายยางไปนะครับ เอาไว้ใส่ผสมปูน ใส่น้ำเลยไหม เดี๋ยวผมไปดูน้ำก่อน น้ำไหลมาแล้วครับพี่น้อง ใส่น้ำตรงน้ำรอไว้ก่อนเนาะเพราะว่า จะได้ใช้แบบง่ายๆ
ดึงไปทั้งพุ่น
ดึงไปดึงมาดึงกลับดึงไป ก้อยปูนด้วยนะครับตอนนี้ขั้นตอนการก้อยปูนนะครับ เอาเหี้ย น้ำจ้อยน้ำล้น น้ำพี่น้องเนาะน้ำล้นนะครับ
อันนี้จะโบกข้างๆมันก่อนเนาะ โอเคเอาไปช่างพงใส่น้ำหน่อย ยัดตรงรูนะเอาสี
เอาน้ำสาดบอก
มันบติดเลย
ก็อยากใส่เหล็กอีกนะ
จะเล็กยังไง
ใส่ตะปูอีกนะ มันยึดน้อยเดียวเอง